ครับ วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา
คุณไปทายเอาบักลำไยได้ไปน่ะ
ค่ำมาแลงมาก็ดังไฟนึ่งข้าว ยายดวงว่าไปถ่ายเอาบักลำไยเนี่ยพุ่นน่ะ
ไปทายลำไยได้ลูกไป
ที่นี่นะคะ
ดกดกมาทายลงคลิป
ตะเวนคล้อย โอ้ยแสงตะเวนแยงตา มีข่า มีต้นกล้วยนะคะ ผักสวนครัวยายดวง นี่ผักอีตรู หัวสิงไค ต้นบักถั่ว บักนาวนะคะ บักนาว ต้นบักนาวเหรอ บักนาวเราดกดก ต้นบักบวบ บักบวบ บักนาว ไก่น้อยๆ จะพาไปดู ไปดูลำไยนะคะ ป๊าด ลำไยยังดกอ่ะ ลำไยยังดกแม่เห็นบ่พุ่นน่ะ ป๊าด นี่กระดกได้ยังไง ป๊าด เบิ่งลำไย หน่วยน้อยๆแต่ดกดกเบิ่ง ลำไยปลอดสารนะคะเนี่ย ลำไยปลอดสารนะคะ นี่มึงสิเด็ดมาให้กินพี่น้อง อืม ลำไยที่บ้านนะคะ ปลอดสารนะคะ ดูเนื้อ นี่ ลำไยปลอดสารนะคะ ดกบ่ดกมีสุงาเอาโหลดเบิ่ง ต้นน้อยๆดกคัก ป๊าด ต้นน้อยๆแต่ว่าเต็มต้นนะจ๊ะ นะ ฮะ เสียงไก่ มันก็หวานอยู่เด้ยาย แต่ว่าหวานแบบธรรมดา ธรรมดา อืม ห้ามบริเวณบ้าน ฮ้อนนะคะ ยายเอาผ้าใบขึ้น โอ้ย แสงตะเวนกำลังจะลับขอบฟ้า มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดเมนู ข้าวขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะได้ซักข้าว ข้าวขึ้นแล้ว มื้อนี้สิเมนูต้มไก่บ้านนะจ๊ะ โอ้ย น้ำก๊อกยายไหล หยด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  จะได้ซ่อมก๊อกน้ำตัวนี้ นี่แหละค่ะบรรยากาศบ้านอยู่ใกล้วัดเนาะเอ้านกตัวนี้มันป่วยติ มานี่เร็ว วู้ไปแล้ว คือไปเข้าสวนย้ายบัดที่นี่
ยาย่า ตาตาก๊อตขายแตงโมหมดหรือยัง หมดแล้วเหรอยายแดงขายน่ะ
นี่นี่แหละค่ะบรรยากาศชีวิตบ้านนอกนะคะค่ำมาแลงมามิจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ อ่าช่องน้ำพุแน่เด้อค่ะทุกคน นี่มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะคะนานๆจะได้กลับบ้านทีนะคะ